เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรหัสชีวิตหรือรหัสเบอร์มือถือ ก็เรียกเสมือนว่าเบอร์นั้นพลิกชีวิต สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นะครับ คือเรื่องจริงจากประสบการณ์ที่ผมได้เจอมากับตัวกฎแห่งการแลกเปลี่ยนเราหนีไม่พ้นเรื่องนี้ เมื่อเราไปเปลี่ยนแปลงให้บางอย่างเนี่ยไปในทิศทางที่ดี ซึ่งตอนนั้นคนคนนั้นที่ได้รับการเปลี่ยนเบอร์จะต้องอยู่ในช่วงชีวิตที่แย่ไปอีกหลายปี หรืออีกระยะหนึ่งเราเปลี่ยนให้เร็วขึ้น มันต้องมีการแลกเปลี่ยน คือข้อกรรมหรือเศษกรรม เรื่องร้ายๆพลังงานที่ไม่ดีเนี่ยก็จะต้องมีเอฟเฟกต์กลับมา อันนี้เป็นธรรมดาที่เจอ ใครที่มีประสบการณ์เหล่านี้ก็จะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร ยิ่งเจอมากับตัว ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเบอร์ให้คนใกล้ชิด อาจจะไม่ได้เป็นแบบผมก็ได้ คือเปลี่ยนเบอร์ให้คนในครอบครัว เปลี่ยนเบอร์ให้สามีภรรยา ลูกนะครับ คุณพ่อคุณแม่เป็นต้น ต้องบอกว่าแรงของกฎแห่งการแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาไม่เลือกว่าท่านสนิทกับใคร แล้วคนนั้นจะต้องไม่เจอ มันไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ คือง่ายๆแล้วกันครับว่าเจ้ากรรมนายเวรแล้วกันเนาะ เจ้ากรรมนายเวรก็จะไม่เลือกนะครับ เพราะเขาโกรธเราไปทำให้คนที่เขาอยากลงโทษอยากแกล้งเนี่ยไม่สามารถทรมานได้อีก เขาก็จะคิดถึงเชื่อมโยงว่าใครเป็นคนเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์นี้ ในเรื่องนี้คือเราเอาเบอร์มือถือเข้าไปขัดทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยน อันนี้คือพื้นฐานของเรื่องราวที่จะได้เข้าใจว่าผมเล่าต่อแล้วทำไมจึงเจอเอฟเฟกต์แปลกๆ อย่างมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นสนใจฉุกคิดขึ้นมา มันก็มีหลายๆเรื่อง แต่อันนี้มีภาพประกอบด้วย ถ้าได้เห็นเนี่ยก็จะเห็นภาพเป็นท่อน้ำน้ำมันรั่ว มันก็เป็นหน้าห้องพักผมนี่แหละ ผมก็จะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเป็นตัวเชื่อมโยงว่าวันนั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังจะต้องเดินทางไปเพื่อรับปรึกษาเปลี่ยนเบอร์พลิกชีวิตให้คน เมื่อมีเหตุการณ์ซวยๆหรือเรื่องเล็กร้ายหรือเคราะห์ก็ตามเนี่ยแสดงว่าสัมพันธ์เกี่ยวข้องหรือไม่กับคนที่ผมจะเจอนะครับกว่าจะออกไปได้เนี่ยก็ต้องมีการเช็ดพื้น ต้องมีการจัดการ ต้องมีการคุยกับช่างรับเรื่อง แต่ความเสียหายนั้นไม่ได้ถึงกับรุนแรง แต่มันก็น่าแปลกใจ เพราะว่าเราเดินออกไปจากห้องพักช่วงเวลาสัก 30 นาที แล้วก็กลับมาเอ้ามันท่อแตกหรอ แล้วมันลามอยู่บริเวณนั้น ก็เป็นความเดือดร้อนพอสมควรกับตัวเราเอง แล้วก็คนที่อยู่ในบริเวณนั้น ผมก็คิดเลยเอ๊ะเดี๋ยวผมจะต้องไปเปลี่ยนรับปรึกษาเรื่องเปลี่ยนเบอร์มือถือในช่วงบ่าย คนที่ผมจะเจอคือใคร คนที่เป็นลูกค้าหรือคนที่เราต้องพลิกชีวิตด้วยตัวเลขคือใคร และเขามีอะไรพิเศษหรือเปล่า